พบเจอกันอีกแล้วนะครับกับการรีวิวกล่องพัสดุนะครับ ซึ่งกล่องนี้เป็นกล่องที่ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่าเต็มไปด้วยน้ำหนักที่เยอะมากๆนะครับ และสิ่งที่เต็มไปด้วยน้ำหนักตรงนี้ก็มีความทรงจำดีๆด้วยเช่นเดียวกันนั่นก็คือหนังสือการ์ตูนนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นหนังสือการ์ตูนอะไรเอ่ยเรามาดูพร้อมกันนะครับ อันนี้คือขายหัวเราะนั่นเองนะครับ เต็มกล่องแบบนี้นะครับทายซิว่ามีกี่เล่มได้ครับ ตรงนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 40 เล่มนะครับ เป็นขายหัวเราะล้วนๆเลยนะครับ นี่นะครับเป็นเล่มใหม่ๆทั้งนั้นเลย ลองดูนะครับตรงนี้นะครับ ซึ่งราคาหน้าปกตรงนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ แล้วสีสันนะครับคือสวยงามมากๆนะครับ แล้วเป็นเล่มใหม่ นะครับ เป็นเล่มใหม่ๆเลยนะครับลองดูนะครับ นี่นะครับ ปีไหนนะครับลองดูนะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณปี 5758 นั่นเองนะครับ นี่นะครับ ซึ่งเหมือนเพิ่งลงขายตามแผงเลยนะครับ นี่นะครับปี 57 นะครับ เราก็จะเรียงมาเลยนะครับ นี่นะครับตามนี้เลยนะครับ หลายคนที่ชอบอ่านนะครับ ต้องพลาดไม่ได้เลยนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากๆ นี่นะครับ เรามาดูแพ็คต่อไปนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ ใหม่มากๆเลยนะครับ ใหม่มากๆเลยนี่นะครับ แล้วก็เรียงกันนะครับ เห็นไหมครับ นี่58นะครับ สวยทุกเล่มครับ บอกเลยนะครับ สวยจริงๆครับ แล้วใหม่มาก นี่ครับนี่นะครับ เล่มนี้เป็นเล่มพิเศษนะครับ เป็นเล่มพิเศษเลยนะครับ ที่ขายหัวเราะนะครับทำนะครับ จัดทำขึ้นเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานะครับ ซึ่งภายในนี้นะครับก็จะเป็น การ์ตูนนะครับที่ทางสำนักพิมพ์นะครับได้เขียนขึ้นมานะครับ เกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานะครับ นี่นะครับ ซึ่ง เป็นฉบับพิเศษจริงๆนะครับ นี่นะครับ สำหรับคอการ์ตูนนะครับ ขายหัวเราะพลาดไม่ได้จริงๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแพ็คต่อไปกันนะครับ แพ็คนี้ใหญ่มากๆห่อมาอย่างดีเลยนะครับ ยิ่งจับนะครับ ยิ่งรู้สึกได้ถึงความใหม่นะครับ แล้วก็เรียงกันนะครับ ตั้งแต่ปี 57 58 กันเลยนะครับ ยิ่งจับยิ่งสวยนะครับ ยิ่งดูดีนะครับกลิ่นใหม่ยังมีอยู่เลยนะครับ นั่งอ่านกันยาวๆได้เลย ซึ่งภายในนะครับอย่างที่หลายคนเคยอ่านกันอยู่นะครับ ก็จะมี นักเขียนการ์ตูนนะครับ ได้ลงลายเส้นในแบบฉบับของตัวเองนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องเล่า นะครับ เป็นมุกในมุมของตัวเองนะครับ ซึ่งหลายคนก็ติดตามนะครับ กับนักเขียนที่เป็นนักเขียนในดวงใจนะครับ นี่นะครับ สวยจริงๆครับ สวยมากๆ ยิ่งใครเป็นนักสะสมด้วยนะครับ ยิ่งต้องห้ามพลาดเลย เพราะตรงนี้ก็คือไม่มีซ้ำเลยนะครับ ไม่ซ้ำ แล้วก็ใหม่มากๆนะครับ ใครจะเก็บเข้าตู้นะครับ หยิบ อ่านแล้วอ่านอีกนะครับ กี่รอบก็ไม่เบื่อนะครับ นี่นะครับ ภายในนะครับก็จะมีเรื่องนะครับ นี่นะครับ มีเรื่องให้อ่านกันนะครับ นอกจากการ์ตูนที่เป็นตัวการ์ตูนแล้วก็จะมีเนื้อเรื่องนะครับ ตัวหนังสือให้อ่านกันด้วยนะครับ ก็จะเป็นมุกใหม่ๆ เป็นอะไรที่น่าสนใจจริงๆนะครับ นี่นะครับ นี่คือภายในเลยนะครับ และนี่คือทั้งหมดนะครับของพัสดุในกล่องนี้นะครับ ใครที่สนใจ ชอบอ่านชอบสะสมพลาดไม่ได้จริงๆนะครับ สวัสดีครับ